รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นสุขใจนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นจันรอยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังศูนย์ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อเกษมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนว่ามณฑลทหารบกที่เจ็ดนะคะ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระนอนนะคะ พระนอนองค์นี้เนื้อผิวออกสีเขียวด้านหลังมีตาปั๊มสัญลักษณ์นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนั่งพาน ฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นรูปเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดหกนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระปุนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดจันนิมิตรนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกต ไกเซอร์นะคะ ด้านหลังมีโรยมวลสารนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระ คุณแผนหงพายกุมารนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ด้านหลังเป็นพระยาครุฑนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอสองหน้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เศียรโตนะ เป็นพระผงด้านหลังมีปั๊มตา ยางนะคะ วัดละหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิม รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นหลวงพ่อเนืองนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ ราบผลพูนทวี รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่นะคะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนครราชสีมานะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ พระแม่นางกวักหลวงปู่หมุนนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาฝังตะกรุดหนึ่งดอกหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระอาจารย์ถนอมปีสองห้าหกสองนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมนะคะ เหรียญหลวงพ่อกะเสมปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ ด้านหลังมีรอยแยกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโรปีหนึ่งเก้านะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงระโตนะคะ เขียนว่ารอเรือต่อเต่าแล้วก็โตนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ปีสองพันห้าร้อยหนึ่งหกนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาวัดรอนจังหวัดพัทลุงปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อคงนะคะ น่ายืนยืนอยู่บนเสือนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณีปีสองห้าสี่ห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อแจงนะคะ เหรียญหล่อนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อแจงนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมด้านหลังมีรอยปั๊มตานะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อโก๊ซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ สี่สิบสองนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินนะคะ สี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหรียญจอบนะคะ สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังตาลปัตรพัดยศนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ แปะโรงสีนะคะ ทำบุญก่อตั้งเซเว่นนะคะ ปีสองห้าสองหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ สี่สิบหก เป็นเหรียญกรมหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแค เป็นเหรียญยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ